EP 498 ธรรมดา บัณฑิต คนธรรมดาสู่บัณฑิต บัณฑิตสู่คนธรรมดา คนธรรมดาจิต 3D ต่ำสุด คือรักตนเองมากจนเห็นแก่ตัว ไม่ว่าจะทำร้ายใคร เพื่อให้ตนสบายก็จะทำ เช่น วางแผนฆ่าพ่อแม่ เพื่อมรดกก็เห็นกันในสังคมมากมาย 3D จะชินชา ทำอะไรโดนอะไรก็ไม่สะเทือน คล้ายจิต 5D สูงสุด คือโดนอะไรก็ไม่สะเทือน ดูนิ่ง ทื่อ เฉยๆ เป็นไม้กระดาน การนิ่งเฉยไม่อธิบาย จึงเป็นทั้งชินชาไร้จิตสำนึกของคน 3D ที่จิตต่ำสุด กับนิ่งสุขสงบไม่ไหวติงของคน 5D สูงสุดเช่นกัน ภายนอกนั้นช่างคล้ายกัน 3D จะฆ่าเบียดเบียน ทำ